เกมสุดท้ายครับผมสำหรับ PUBG ในแบบนี้นะครับมา เฮ้ยรอบแรกพีชนะรอบนี้ใครจะชนะ
พี่มิก
ว่า
เจเต้จัดเลยวะ
นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ลุงเต้เลยปะ
ปกติเต้จัดคนแรกอยู่แล้ว
เต้จัดเลยปะ
ใช่ใช่ใช่
เอา
เต้ไม่ต้องจัดก็ตายคนแรกอยู่แล้วเต้
กฎกติกาเหมือนเดิมนะฮะเริ่มเลยฮะ
ไปเลย
ขอเอาหน่อยละกันชุบบอกเวลอะไรวะเวล3 <gasps> สุดจัดอุ้ยวิ่งผ่านปืนมาได้ยังไง เดี๋ยวนะปืนอยู่กลางถนนโคตรคูลเลยวะ
เข้าไปที่เครื่องบินนี้ก่อนเลย มันจะต้องมีปืนอย่างแน่นอน
ลูกโม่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 โอเคได้ลูกโม่มาแล้ว
โอ้มี snipe แต่ snipe นี้ไม่ค่อยชอบเลยมัน ไม่ค่อยจะแรง
นี่ มาถึงก็เจอ scope เลยคนเลยโชคดีขนาดนี้นอกจากเกิดมาสวยแล้วยังโชคดีในการเก็บของอีกนะเนี่ยโอ้เป็นคนที่คิดในแง่ดีต่างหากนึกว่านางงาม
มีสตางค์และมีสติ เราต้องมีสติครับเกาะสี่
พอละมั้ง potion เนี่ย
เก็บยาไม่ได้3 ขวดแล้วว่ะ
โอ้โหอีก2 ขวด กินเข้าไป
ใช่ข้างบนมีใครอยู่ไหมอ่ะ
ฮัลโหลเก็บยาได้กันปะ
ได้
ทำไมเก็บไม่ได้เลย3 ขวดเลยเนี่ย
ไปไปเราไปไป
1 2 3
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
ฟอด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 
อย่าลงตรงนี้ไม่ต้องมาลงตรงนี้ด้วยเนี่ย อย่าฆ่าฉันได้โปรด
เอ้า
ไหลตาย
เอ้าเฉาตายพี่บีตายอย่างไว
เฮ้ย บีแตกแล้วเหรอมาถึงก็ไหลตายเลยเหรอ
บีหาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจะตายแล้วขอเก็บของหน่อยทำไงอะ ไม่เห็นเก็บได้เลย
มีอย่างงี้เดี๋ยว reload อยู่ข้างบน
เก็บของยังไงอะอยากได้อะไม่มีปืน
อ่ะคลิกไอ้คลิกขวาที่ปืนอะคลิกขวาไอ้คลิกขวาที่ตัวน่ะ
แล้วระเบิดไม่เห็นระเบิดเลยอะ
เนี่ยมองที่ตรงเนี้ยอ่ะแล้วคลิกขวา
อ๋อ
เขาสีนบไหลตาย
แม็กนัมเอ้าพี่มิกแตก
ซีนบตาย What
ขอลองคว้างขอลองคว้าง
เอ้าเนี่ย
ระเบิดไม่เห็นระเบิดเลยอะ
เนี่ยมองที่ตรงเนี้ยอ่ะแล้วคลิกขวา อุ๊ย
Oh no. Oh no. Oh no, no,
พี่มิก
แถวนี้มีคนอยู่ไหมเฮ้ย ใครอะ
มาแป๊บนึง ขอขำก่อน
โฟร์เหรอ โฟร์ตายแน่โฟร์อยู่ไหน
อย่าเพิ่งขอขำก่อน ขำ
ขำอะไร
จะเอาอะไรบอกมาว้ายอย่ายิงอย่ายิงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
ขอเอาของก่อนขอปืนก่อนสิโอ้ย
ตายตายแน่
เหลือหัวใจเดียวเอง เหลือชีวิตเดียว
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาใช้มารยาแบบเต้รอบที่แล้วฉันไม่ชกฉันไม่ลงก้นแกหรอก
พลไม่ยิงพี่แล้วว่าขอเก็บของก่อนขอปืนไปสู้ก่อนแป๊บเดียว
โอเคโอเคโอเค
ยังไม่ถือปืนเลยไม่ถือปืนเลย
จริงเปล่าไหนดูสิ
จริงไม่ได้ถือ ขอเก็บของก่อนหนูไม่มีของใช้เลย
ไหนบอกไม่ถึงไง
ไม่ใช่มันเก็บเองเดี๋ยว
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาปืนใช้ก่อน
ยิงใครตายไปอ่ะฮะยิงใครตายไป
ไม่ขว้างระเบิดไว้แล้วขอลองขว้างขอลองขว้าง มันไม่ระเบิดแล้วเขาก็ไปเหยียบเอง
ฮะมีระเบิดด้วยเหรอ
ใช่เขาเหยียบระเบิดแล้วก็ตายเองแล้วผมก็งงมากว่าเอาเป็นอะไรตายตอนแรกยังเจอนี่ฟดอยู่เลย
ใครอ่ะบีเหรอ
พี่มิก
เอาเหรอ
พี่บีนั่นโดนพี่มิกฆ่า
เอาเหรอ
ใช่แต่ละคนคือน่าสงสารมาก
เหรอเก็บเสร็จได้นานแล้วนะ
ขอหนีไปก่อนได้ไหมอ่ะ
โอเคอ่ะไปดิไปไปไป
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับอ้าวจะตายแล้ว
วิ่ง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 
เฮ้ยยังไม่ตายหรอกเฮ้ย
เฮ้ยให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน
โหอิ่มอิ่มพูดเลย อิ่ม
ผมจะลองลงตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ยตรงเนี้ยนี่หรือเปล่า ไม่ใช่หรือว่าตรงนี้ หรือจะเป็นตรงนี้แหละ มันก็ต้องมีของที่ถูกซ่อนเนี่ย มันคือ RPG นั่นเอง RPG เป็นปืนที่ทำลายล้างเลยก็ว่าได้นะ
เอ้ยมีคนมาข้างๆผมว่ะ ผมได้ยินเสียงเท้าคนว่ะ
ว้าย เกือบตาย
ลั่นเลยจังหวะนี้ลั่นเลย
เมื่อกี้มีคนยิง sniper
โอ้แล้วเลือดไม่เพิ่ม
เฮ้ย
ว้ายว้าย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งไม่มีเลือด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 
<laughs> ตายแน่ตายแน่ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ้าวไปไหนล่ะจ๊ะน้องเวย ว้าย
ว้ายว้ายโอ้ยแตกเลยโอ้ยโอ้ย หายแตกเลย
โอ๊ยโอ๊ยกูตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้า ของอุตส่าห์อิ่มๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
ฆ่าพี่ไว้ได้ต้องฆ่าแบบชันฉลาด
ได้อยู่ไหนวะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เมียว เมียว ไหนจริงขาหาคายเจอเซ
อยู่ไหนอ่ะ มาและโว้ยมาและโว้ย เฮ้ย พี่ไอเต้มันอยู่แถวนี้มันซุ่มยิงเราอยู่
เฮ้ยเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น เฮ้ยเหลือไอพีนี่หว่า
ไว้หนีไปไหนอ่ะ
ทางขวา เอ๊ะทำอะไรอ่ะอยู่บนหลังคาเหรอเอ๊ะ เอ๊ะเมียวเมียวเดี๋ยวจริงให้หายเมียวเลยเดี๋ยวก่อน
ไปไหน
เฮ้ยอะไรพี่อะไร
ว้าย
<laughs> ไปไหนไปไหน <laughs>
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ <laughs> ชุดแม่งโคตรดีเลยครับทุกคนชุดคือเกาะเวล6อ่ะนะ
ใช่
โอ้ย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 
พี่อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อยากรู้เปล่าใครครอบครองเกาะเวล6อ่ะ
ทำไรอ่ะ
ว้าย
แกอยู่บนอากาศเหรอฮะ แม็กหมดจังวะเนี่ยยังได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆบอกเลยได้เรื่อยๆ เฮ้ยอีเวนต์มา ไม่นะ เนี่ยอะไรวะเนี่ย ลงดิลง โอ้ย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 เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าย อ้า เอีย ไม่ตายวะทำไม่ตายวะ อย่า โอ้ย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 อย่า มาละโว้ยมาละโว้ย
มาลาดฟาดโปนมาลาดฟาดโฟนชีบาปากโปนมาดามามาโบนกุมกำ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 กำกำกรุมกำแกมแกมลมแก้วกุมกุมกำกำกุมกิมโอเคกุมกุมกำกำมารกำกุมกิมกิมโอเคกุมกุมกำกำมารกำกุมกิม อุ้ยตูตี กูกำกุมกิมกระกำกุมกุมตูตีมา sniper ทิ้งไปเถอะ ปืนไม่เฟี้ยวนะ หมดยุคของเจ้าแล้ว นี่มันยุคของข้า ใครที่จะหยาม
ผมโดนผีหลอก
เฮ้ เฟี้ยวนักล้ออยู่ไหน ยูฮู ไปไหนหมด ยูฮู ปืน no
อย่า
no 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 no
ตายดิตาย
ยอมตายให้ติดกบหน้าดีกว่าอยู่
เอ้ย ไม่รู้ผลยัง เฮ้ย แต่ผมอะต้องเปลี่ยนแม็กก่อนตอนเนี้ย เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ต้องมีคนตายสักคนเหรอว่างานเนี้ย
ว้า
อย่า
ตายงงตายงงตาย
ตาย
กระสุนเก็บไม่ได้หรือเปล่าวะ เก็บไม่ได้หรือเปล่าเก็บไม่ได้หรือเปล่า ไปแล้ว
แม็กปืนมันไม่เป็นใจเลยเว้ย
ใจเย็นใจเย็นเราใจเย็น
ไอ้ โอ้ยโอ้ยปืนไม่ออโต้เหรอ
ตาย
เย้ โอ้เหมือนชี้ฟ้าเลยนะเราอ่ะ แหมหน้าตาก็ไม่หล่อทำตัวเฮลอีกโถ่ดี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  จบแล้วครับกับ Minecraft Royal นะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากไปดูช่องทางไหนนะครับก็สามารถไปดูได้นะพี่เต้ JK พี่พีโอเคโอเคใช่ไหมฮะ
ฮะ
พี่มิกก็ไม่รู้จะลงไหม
<laughs> กดดันฮะกดดันให้พี่บิ๊กลง
ลงครับลงครับลงครับ
โอเคครับก็ part หน้าอยากให้แขกรับเชิญคนไหนมานะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับลิงก์ของทุกคนอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะฮะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย